มาครับ มาดูกันครับ มาดูกันครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ เปิดคนเดียวนะครับ มาดูกันครับ เราเปิดที่ร้านกาแฟนะครับ มาดูกันครับ โอ้โห มาดูกันครับ โอ้โห มด โอ้โหครับ มดครับ <laughs> พี่น้อง มาครับ โอ้โห รุ่นใหญ่ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมวางโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับ สนใจสั่งได้นะครับ 350 บาท โอ้ย มด โอเคครับ ถึงแล้วครับ ดูครับ ตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนครับ เล็บตีนเล็บขาสมบูรณ์แบบไหมครับ โอ้ สมบูรณ์ครับ โอเคครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ